สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูขนมง่ายๆมาชวนให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันอีกแล้วค่ะ ตัวเนื้อขนมจะมีความเหนียวนุ่มนะคะ พร้อมกับกลิ่นหอมแท้ๆจากใบเตยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ก็ใช้แป้งข้าวเหนียวทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ นำมาผสมกับแป้งข้าวเจ้า ห้าสิบ กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ ก็คนผสมให้ตัวแป้งแล้วก็น้ำตาลเข้ากันก่อนนะคะ ได้แล้วเราก็จะใส่น้ำใบเตยที่คั้นแบบเข้มข้นลงไปค่ะ จำนวน ห้าสิบ กรัม กะทิอร่อยดีอีก สองร้อย มิลลิลิตร แล้วก็น้ำเปล่าอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนตัวแป้งแล้วก็ตัวน้ำตาลละลายดีค่ะ ได้แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมถาดนึ่งกันก่อนค่ะ วันนี้เราจะใช้ถาดเบอร์ เจ็ดคูณเจ็ดคูณสอง นิ้วนะคะ ก็รองด้วยใบตองนะคะ แล้วก็ทาด้วยน้ำมันให้เรียบร้อยค่ะ ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านขอบนะคะ ขนมของเราจะได้นำออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วก็เทตัวน้ำแป้งนะคะ ผ่านกระชอนสักหนึ่งรอบค่ะ ตัวเนื้อขนมของเราจะได้เนียนๆนะคะ เราจะนึ่งในน้ำเดือดนะคะ เป็นเวลา สามสิบห้า นาทีหรือจนกว่าขนมจะสุกค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนี้ก็วางพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ระหว่างที่รอเราก็มาเตรียมมะพร้าวขูดสำหรับคลุกขนมกันค่ะ ก็นำมะพร้าวมาคลุกกับเกลือสักเล็กน้อยนะคะ ให้พอออกรสเค็มนิดๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมานึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ ตัวมะพร้าวของเราจะได้ไม่เสียเร็วค่ะ เราก็พักขนมจนเย็นสนิทแล้วนะคะ ก็มาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ก็แซะตรงขอบด้านข้างให้ตัวขนมหลุดออกจากพิมพ์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็คว่ำถาดลงค่ะ ให้เนื้อขนมของเราหลุดออกจากพิมพ์นะคะ ได้แล้วก็ลอกใบตองออกนะคะ แล้วก็ตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับสิ่งที่ใช้ตัดนะคะ วันนี้เราใช้เป็นตัวตัดแป้งขนมปังนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นมีดแล้วก็ชุบน้ำมันเอาก็ได้ค่ะ ขนมจะได้ไม่ติดมีดนะคะ ก็ตัดเป็นชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัวขนมของเราก็มีความนุ่มนิ่มน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงนะคะ ก็นำมาจัดเสิร์ฟคู่กับมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ หรือว่าจะเสิร์ฟแบบเปล่าๆไม่ใส่มะพร้าวก็ได้ค่ะ ก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยนะคะ ตัวขนมของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับขนมโมจิค่ะ หอมกลิ่นใบเตยแท้ๆ รสชาติหวานกำลังดีค่ะ ก็ฝากไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเพจครัวบ้านๆอาหารทำกินเอง TikTok ช่องครัวบ้านหนู แล้วก็ YouTube ช่องครัวบ้านหนูไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ